สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันพาผู้ชายมาบ้านครั้งแรกจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย โอ้ยวันนี้ฉันพาฉันนัดผู้ชายไว้นี่หว่า ใช่ใช่ใช่ ลืมเลยเฮ้ยเกือบจะไปสายแล้ว ต้องซิ่งไปซะหน่อยละ นี่แหละ รถคู่ใจของฉัน มันอาจจะดูเก่าแต่ว่ามันแรงมากเลยนะ อุ๊บ อุ้ยแรง แรง แรงไหม แรงไหม ได้ ไปได้ ไม่ได้ไปเลย บึนบึนฮึบตะเลิดมาหรือยังวะ ตะเลิดมาละ ไม่เป็นไร อย่าคว่ำนะขอร้อง เออ นี่ ไปเลยจ้า ปูฮึม รถจะเป็นอะไรก็ช่างมัน เพื่อผู้ชายเราทำได้ ไปจ้า ไปรับผู้ชายมาบ้านกัน Let's go บึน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 ตึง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  เบรกเบรก เบรกไม่อยู่ ลืมไปเบรกแตก สายเบรกมันขาดอะ มันเบรกไม่ได้ วิว ชน ช้าๆหน่อย เฮ้ย นั่นไง เขาบอกว่าใส่เสื้อสีเขียว เขียวเรืองแสง นี่ ขออนุญาตค่ะ สวัสดีครับ สุดสวย สวัสดีจ้ะ เอ่ม ชื่ออะไรครับเนี่ย ใช่คนที่นัดมาดูตัวหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้ว ฉันเอง ว้าว สวยกว่าที่คิดอีกนะครับเนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วสิ ตัวจริงฉันสวยกว่าในรูปอีก อืม หลงตัวเองไปได้ไงเนี่ย แต่มันก็จริงอย่างที่เธอว่าแหละ แน่นอนแน่นอน งั้นว่าแต่ไปบ้านคุณเลยไหมครับเนี่ย จะไปเลยเหรอคะ ใช่ ฉันอยากเห็นบ้านคุณแล้วอะ ได้เลย ปะปะไปบ้านกัน เดี๋ยวฉันพาคุณรอบ รอบนี้ฉันพาคุณไปบ้านฉัน ส่วนรอบหน้าคุณพาฉันไปบ้านคุณ เก็ตไหม เก็ต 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 แล้วคุณจะตกใจ ตกใจอะไรอ่ะ เปล่า ไม่มีอะไร ตกใจอะไรวะ มีอะไรให้ตกใจเหรอ ไม่มีอ่ะ คุณจะตกใจในความสวย บ้านสวย ใช่ บ้านฉันเป็นบ้านมินิมอลมินิใจอ่ะ อืม ผมก็ชอบบ้านมินิมอลนะ อืม เฮ้ยชอบก็ชอบไปเถอะ ชอบคนดีกว่าเนี่ย คนสวยกว่าเยอะเลย เนี่ย ปกติคุณขับรถอย่างนี้เหรอเนี่ย ใช่แล้วทำไมเหรอ รู้สึกว่าแบบเวลานั่งมันจะเกร็งๆนิดนึงอะไม่รู้เป็นไร อาจจะเขินก็ได้ เขินเขินคุณเขินฉัน โอ้โห โอ้ย ไม่เห็นของจริงของแท้แล้วบ้านยังสวยเลย อุ๊ยคุณ เป็นไรอะคุณมาจับมือฉัน ฉันเขินนะ อุ๊ยขอโทษครับ อุ๊ยฉันเขินนะ คุณมาจับมือฉันได้ยังไงเนี่ย ฉัน ฉันเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ มาจับมือฉันอย่างนี้ได้ไง เขินจนตูดแดงแล้วแฮ่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขินจนแก้มแดงละ อย่าว่าแต่คุณเถอะ ผมก็เขินเหมือนกัน แต่ว่าบ้านคุณสวยจริงนะเนี่ย ไป เข้าลองเข้าไปดูข้างในบ้านดีไหม ก็ดีเหมือนกันนะ บ้านหลังเล็ก อยู่คนเดียวนี่ คงจะสะดวกน่าดูเลย สะดวกสิ สะดวกมากๆเลย อยู่คนเดียวมันก็เหงาอ่ะ อยากมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย เนี่ย เดี๋ยวผมมาอยู่เป็นเพื่อนนะ ให้ฉันเกรงใจอะค่ะ พูดเล่นไปงั้นแหละ อ่ะ นี่คุณอะไรเนี่ย อ๋อ จาน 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 จานอาหารหมา แล้วก็จานอาหารแมวอะค่ะ พอดีว่ามันมีแมวจรมากินหน้าบ้านฉันมันไม่เก็บ อืม คุณอย่าตกใจนะคะ หนึ่งสองสามชัดดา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  ฮะฮะฮะ นี่ นี่บ้านแล้วเนี่ย ผมคิดว่า แต่ เป็นที่ทิ้งขยะซะอีกเนี่ย เหมือนในข่าวไม่มีผิดเลย ที่มีดาราสาวไปเช่าโรงแรมไอ้ห้องเขาอยู่อ่ะ แล้วพอออกไปปุ๊บ เจ้าของเขามาดูห้องเนี่ย ขยะล้นห้องเลยนะเนี่ย แต่ของคุณไม่เท่าไหร่ เป็นไง อยู่กับฉันได้หรือเปล่า ฉันทำอาหารไม่เป็น ฉันกวาดบ้านไม่เป็น ฉันทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง รับได้ปะล่ะ ฉันบอกแล้วว่ามานี่คุณจะตกใจ หืม ภายนอกดูสวยสวย แต่พอรู้จักจริงๆแล้วพอมาดูภายในตัวบ้านเนี่ย ผมจะอ้วกขึ้นมาทันทีเลย ไปเหอะไปเหอะ ผมไม่เอาคนอย่างคุณหรอก ผู้หญิงอะไรไม่รู้จักดูแลตัวเอง งานบงงานบ้านก็ไม่ทำ นี่ไหนบอกว่าคุณรับได้ทุกอย่างไง ไม่เอาอ่ะ อืม ฉันขอบาย เฮ้ยกลับมาทิกลับมาหาฉันก่อนสิ คุณจะทิ้งฉันไปดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย สภาพบ้านนั่นน่ะ น่าอยู่มาก เข้าไปข้างในรกเหมือนกับรังหนูเลย ไปละไปละไปละ คนนี้ผมขอบาย ไปแล้ว เอ้า รับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ ฮ่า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  กินอะไรดีนะวันนี้อาหารเต็มเลย กินช็อกโกแลตกันแล้วกัน เป็นโสดไม่ตายหรอกอย่าอยู่คนเดียวสบายใจกว่าเยอะเลย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย